นางสาวทัดขวัญสุรินทร์สำเร็จการศึกษาปี 2531 ระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิตบริหารรัฐกิจ มหาวิทยาลัยรามคำแหง สำเร็จการศึกษาปี 2547 ระดับปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้า
One, two, three.
When the night has come, when the night has come and the land is dark. When the night has come, when the night has come and the land is dark. And the moon is the only light, and the moon is the only light, and the moon is the only light we will see.
นางสาวทัดขวัญสุรินทร์เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2537 ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน 3 ณ สำนักงานจัดหางานจังหวัดสิงห์บุรี 15 มีนาคม 2542 ได้รับเลื่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน 4 ณ ศูนย์ตลาดแรงงานจังหวัดลำปาง 26 พฤศจิกายน 2546 ดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป 6 ณ สำนักงานจัดหางานจังหวัดพะเยา 23 มีนาคม 2550 ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน 6 ว ณ ศูนย์สารสนเทศกองแผนงานและสารสนเทศกรมการจัดหางาน 22 ตุลาคม 2551 ให้ดำรงตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน 6 ว ณ สำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงราย 27 กันยายน 2559 ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการ ตามกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการพุทธศักราช 2559 ณ สำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงราย 9 ธันวาคม 2562 ได้รับการเลื่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ณ สำนักงานจัดหางานจังหวัดภูเก็ต 25 ธันวาคม 2563 ดำรงตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ณ สำนักงานจัดหางานจังหวัดลำพูน 8 พฤศจิกายน 2566 ได้รับการเลื่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านส่งเสริมการมีงานทำ กองส่งเสริมการมีงานทำ 12 ธันวาคม 2567 ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งจัดหางานจังหวัดลำปางผู้อำนวยการสูง ณ สำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปางจวบจนปัจจุบัน
ประทับใจสุดๆก็คือ
เรื่องอะไร
เรื่องการที่อบรมให้คนไปทำงานเกาหลี 53 คนได้ไปครบทุกคน เมื่อเป็นนักวิชาการแรงงานชำนาญการอยู่ที่จังหวัดเชียงราย เพราะว่าการที่คนไปทำงานต่างประเทศได้เนี่ยเป็นการช่วยเหลือครอบครัวหนึ่งคนไปทำงานต่างประเทศนี่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวมากกว่า 5 คน ก็คือทำในสิ่งที่จัดหางานสั่งให้ทำทำให้ท้อแท้ไม่อยากทำงาน ซึ่งตอนนั้นอยากออกแต่ออกไม่ได้ เพราะเรามีลูกครอบครัวที่ต้องดูแลอยู่ทำให้เราต้อง อยู่ต่อ แล้วก็ขอย้ายตัวเอง เนื่องจากว่าได้รู้จักบุคคลคนหนึ่ง ซึ่งเราไปอบรม แล้วเขามีการสอนให้เราว่าเราจะทำงานได้เราต้องมี 7C การคิดวิเคราะห์การประสานงาน
อ่าใช่
การบูรณาการการทำงาน แม้แต่ว่าอะไรนะคะมนุษยสัมพันธ์ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราใช้มาตลอดในการทำงานค่ะ และทำให้เราประสบผลสำเร็จ การไปอบรมต่างๆเนี่ยจะทำให้เราได้คอนเน็กเอามาช่วยในการทำงานได้ตลอดตั้งแต่ 20 ปีมาแล้วนะคะอย่างเช่น การที่เราเขียนโครงการของงบจังหวัด เราไม่เคยทำเลย แล้วเราก็ได้อาจารย์ที่ปรึกษาดี ซึ่ง อะไรนะคะ ซึ่งสอนให้เรารู้ว่าการเขียนโครงการหนึ่งต้องดูยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์กระทรวง ยุทธศาสตร์กรมนะแล้วก็ยุทธศาสตร์จังหวัดเราถึงจะขอเงินได้ และอีกอย่างหนึ่งเป้าหมายจะต้องเป็นประชาชนในจังหวัดที่เราอยู่เราถึงจะของบประมาณได้ ดำรงตนอย่างไรเหรอคะอันดับแรกเรามีเพื่อนดี มีอาจารย์ดีนะมีผู้บริหารดี ที่คอยชี้แนะไม่ว่าตอนที่เราลำบาก เราก็จะมีที่ปรึกษาตลอดจะเห็นว่า อยู่มา 31 ปีนี่ มีเพื่อนทุกจังหวัดเลย มีใครบ้างไม่รู้จักพี่นายจัดหางาน คือเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น อันนี้ที่ไม่เคยเปลี่ยนเลย ไม่ว่าเราจะทุกข์จะสุขยังไง ถ้าเราสุขเราต้องแบ่งปันเพื่อน ถ้าเราทุกข์เราก็ปรึกษาคนที่ช่วยเราได้ อันนี้ อยากบอกรุ่นน้องว่า ข้อที่หนึ่ง การเคารพรุ่นพี่รุ่นน้องเป็นสิ่งสำคัญมาก ข้อที่สองต้องรู้จักหาความรู้ เขามีอบรมที่ไหนหัดอาสา เพราะตั้งแต่รับราชการมา เพื่อนพี่ไม่ไปอบรมดิฉันต้องไปแทนทำให้มีเพื่อนเยอะมี connection แล้วก็ที่สำคัญคือต้องมีมนุษยสัมพันธ์ การประสานงานนะคะแล้วก็การบูรณาการถ้าทำอะไรไม่ได้ การบูรณาการต่างต่างหน่วยงานเนี่ยจะช่วยเราได้ เพราะเราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน อันนี้อยากจะฝากน้องๆไว้นะคะ หลังเกษียณดิฉันคิดว่าดิฉันก็จะพาเพื่อนเที่ยว อันนี้ถ้าคนที่รู้จักตัวดิฉันเองจะรู้เลยว่าดิฉันชอบเที่ยว ถูกและดีมีที่พี่นายค่ะ
Oh, yeah. Oh, my darling.
Stand by me.
เป็นหนึ่งเดียวกัน เฮ้
บ๊ายบาย